โดยสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้กะชาวนากะ มาเบาตามาเนาะชาวนางก็ดีใจน้ำเพิ่นเนาะยายแก้วเพิ่นที่มีดินมีดอนแล้วพี่แม่พ่อแม่พี่น้อง ไปติดตามไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยชาวนางกะเนาะสบายดียาย
เทศนา สบายดี
โดยสบายดีเบาตา
สบายดี
โดย
ใช้บริชัยยังเลยบ่คือบ่หาไม้กระทบกระทั่นใช่
ใช่หยัง
ใช่อันไม่เชื่อพ่อเชื่อพี่
โอ้เพิ่นกะสิได้มาอยู่ใกล้กับชาวนางแหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยายแก้วโอ้ยดีใจน้ำเพิ่นเนาะ ดี ดีใจน้ำเพิ่นได้เพิ่นกะสิมานะ โอ้ย ดีใจดีใจ
อยู่พี่ไม่เชื่อแบบนี้ เอ้ยสบายดีเฮ้ยสบายดีเชียสบายดี
อืม
ผ่านว่ามีตู้เพิ่นมาเพิ่มได้บ่นี่ อ่าเอาเดี๋ยวข้างนอกอ่า เอาไปใหญ่เด้อเดี๋ยวพี่ก็ไปเบิ่งนำกันนั่นแหละ
ทางบ่ทางบ่าวตาเพิ่นมาเนาะ โอ้ยชาวนางก็ดีใจน้ำลาวเนาะ สบายดีบ่แซน โอ้ย โดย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 
สบายดีเด้อคืออยู่ไกลแต่มาใกล้ๆพี่เนาะโอ้ย
ฉัน
อ่ามาอีกวันนี้เป็นยูทูบเบอร์ละบาดนี้เอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเนาะ
โดยสบายดี โดยโดยโดย
อ่าเป็นยูทูบเบอร์ละบาดนี้
โดยหากะเปิดใหม่ขอก็ได้
บ่ผ่านแล้วบ่ช่องหั่น
ยังบ่ผ่าน
เออเอาลงจิ้มตำแน่มันบังหน้าตัวเองกันเนาะเออมาใส่ใจ เห็นหน้านำได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ ยตายแล้วเนาะ
เอออยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะ
โดยอยู่ดีมีแห้งอยู่
อ๋อยังงามคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมยังงามคือเก่า
เฮ้ยจำเขาได้อยู่บ่นี่
เออ
บ่จำบ่ได้ละชื่อ
หัวอ้อยๆคักแท้ โอ้ยสบายดีสบายดี้
เนาะโอ ยทางเงยนางพี่น้อง
โดยโดย
เป็นยูทูบเบอร์อะไรจังหวะบ่ได้มาแต่โดนเป็นยูทูบเบอร์แล้วบาดนี้
แล้วจังหวะ เนาะเนาะ
โอ้ยพี่น้องคักแล้วอันนี้เนาะ
ช่องว่าจังได๋เลยเฮ้ย
สาวนางบ้านดงแงว
โอ้สาวนางมาดงแงวพี่น้องเอ้ย
สาวนางบ้านดงเงี้ยว เอาชื่อ
เออ
นี่เลย เชี่ยวเพิ่นนะบ่แซน
เออ
เชี่ยว มาแล้วกอดกันลุมบ่ลุมอยู่
เนาะโอ้เข้ากันเป็นยังไงคันได้มาอยู่ใกล้กันนั่นนี่เนาะ
ดี
สาธุแหละยาเอ้ย
เอ อ
ดีใจเนาะเพิ่นกะนั่นเนาะเออ
เกี่ยวมา
โดยโดยโดย
เพิ่น สิมาเบิ่งอยู่พี่ให้เนาะ
โดยเอาเดี๋ยวเอาสิ
เด้ โอ
เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
้ โดยโดยโดย
เบิ่งที่เบิ่งทางเพิ่นบ้านเพิ่น
ไผดอก
ไผบาทนี่
แทกเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
พยาบ้านเฮาเพิ่นใจดีอยู่เนาะเพิ่นก็ปันให้ทุกคนเนาะ
โดย
คนมาอยู่พี่หาเพิ่นสิปันให้ทุกๆคนเลย
เออเพิ่นแบ่งปันให้เนาะไอ้นาง
แม่นเพิ่นเพิ่นใจดีได้
เออโดย
แต่แบบว่าเพิ่นปากดังชื่อแต่ใจดี
เออ เออคนแบบนี้ให้ใจดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใจดีแฮง
<laughs>
ลุดลุดอีกหน่อยนึงบ่
สุดแล้วว่าซั่น
อืม
ดีใจนำเจ้าเด้อยายเด้อเฮาก็ได้อุ้ยดีใจสุดๆเลย
โดยโดยขอบ ใจหลายๆนาง
เฮาดีใจได้เห็น
สบายดีเถอะนะ
โดยสบายดีเฮาดีใจ
เพิ่นบอกค่อยบอกเจ้าแต่ทีแรก จะไปเบิ่งผู้หญิงเด้อวะ
ป้า เฮา เฮาดีใจแฮงสุดๆเลยจะมีบนอยู่บนพักเฮาก็ภูมิใจแล้ว
เออ เอา
เฮามาได้ยินข่าวนี่ป้า
อืม บ่
<laughs>
เออมีครูบามามื้อนี้เจ้าก็เบิ่งแล้วว่า
โอ้แม่นโด
แต่ละประเทศ มาถ่ายมื้อ
โดยโดย โดยโดย
เพิ่นยังสิมาอีกอยู่อันนี้เพิ่นมอบเงินให้ซื้อดินก่อน
โดยโดยดีแล้วมาอยู่ใกล้กันจัง
นั่นแหละยังว่า ทำอิฐก็ว่าสิอยู่พุ่นแล้วบ่แล้วมาคิดเพิ่นว่าไกลอยู่บ่สาวนางตัวเองไกลอยู่ได้เพิ่นน่ะโอ้ยไกลก็ไปแล้วว่ะสินะ
โดยโดย
จะไปอยู่ใกล้สาวนางตัวเอง
โดยโดยดีใจดีใจยายดีใจโอ้ยพ่อแม่พี่น้องชาวนางก็ดีใจน้ำลาวชุดๆเลยเนาะ
อยู่ในนางเออ อืม เออ ใจเลย ลูกยังใส่ใจว่าอยู่ที่เป็นเคยที่ได้ตายกินอยู่
<laughs>
เจ้า
ดีใจ
สาวนางก็ภูมิใจเฮาก็ภูมิใจนำสาวนางเอ้ย
เออ ดีใจแล้วเออ
ว่าเฮาก็ภูมิใจนำหว่า
เป็นสุขโมเลยว่าเนาะใครก็มา
แม่นแล้วเชียวแม่นแม่นก็มึงเชียวเอ้ย
อืม ดีมากกว่าบ่ดี
อ่าคือมากอดกับป้อมแป้มอยู่บาทนี่เบิ่งก่อน
อดใจเราเชียว
สั่นลงอีกได้เนาะบ่ตา
คัน
อ่าสั่นลงอีกแล้วนี่
คันเพิ่นมาปลูกเรือนมึงก่อนคันนี้มึงงามมึงก็
ได้บ่ โอ้ยมัน
ไปนำกู
บ่
สั่นลงกัน
ทุกคนเชียวเอ้ย
เดินเติบเพิ่นยังสิไม่ว่างอยู่เพิ่นจะปลุกมาเอาสู่ผมมาปลุกดูท่าแล้วเพิ่นออกมาที่บุตรเข้าไปใกล้ในสวนอ้อย
สาม อ่า สามเซนป่ะ สามเซน สามขีด เอาเอาหัวเลยเนาะ
แม่นเชียว
โอ้ยมึงละบ่ฮู้
แม่นแม่นแม่นกูบ่เถียงมึงเชียว
มาได้นั่นนี่
สิแม่นอยู่นี่เด้
กูจักอยู่สภาพมึงอ่ะเชียว มึงได้กูบ่ฮู้สภาพมึงอ่ะฮะ
จักจักเม็ดอะไรมามาเราอ่ะ
ไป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 พุ่นไปพุ่นเนาะ
กำลังกำลังแทกดินให้เพิ่นเนาะ
ไปแล้วบ่
กำลังแทกดินให้เพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นสิได้มาอยู่ใกล้กับสาวนางใกล้กับลุงใส่ป้าป่านเพิ่นเนาะที่
โดย
ใกล้ๆกันเลยพ่อแม่พี่น้องสาวนางโอ้ยดีใจนำเพิ่น
สาวนาง ขอบใจเด้อสาวนางเด้อดีใจนำสาวนาง
โดยโดยโดย
โอ้ยเชียว
คนดีใจนำคน
เต็งกระเพงตัวได้เชียวเอ้ย
คนดีใจก็หลายคนแบบนั้นก็หลาย
โดยโดย
ดีใจ ไป ที่ช่างชีมันเอาผัวได้ได อืม
เอาเอาทวนเดี๋ยว
จักแล้วก็พอมันขึ้นเองเอาผัวแล้วเฮ้ยโอ้ยเอาก็ดีเด้อเชียเอ้ย
ชาวนางเขาก็ภูมิใจน้ำมันชาวนางเอ้ยเขาก็ได้
โดยโดย
เบิ่งตาใช่ก็พอใจนะ
เออเชียวมันอยู่ใกล้กันยังจำบายแล้ว
อืม แล้ว
อืม
เชียวเอ้ยบ่แม่นว่า
หาหน่อไม้น้ำมันขายมาแล้ว
เออมา
บ่แม่น นะ
บ่แม่นว่ากูสิดูถูกมึงดอกเชียว
ประมาณจักเม็ดเนาะเออ
อยู่นำกันเนาะชาวนาง
โดยโดย
โอ้ชาวนางแล้วก็ภูมิใจปะโทได้เอ้ยแล้วก็ได้
อืม กูก็บ่ได้เห็นเพิ่นไปสองสามมื้อ
สาวนางก็ไปช่วยตัวสามเทื่อ มีแต่นี้แล้วก็เอาให้อันนี้อันถือก็มีอันพ่อนุ่มของนาง
อือ
ติงเอา ติงบ่มี
แล้วกูได้มีอัน
หักหักหักเพื่อนนะหักเพื่อนเอาบ่ให้ติงจักตู่ให้ชาวนางนะ
เราก็
ไปนั่นไปเห็น
สิบคูณสิบแปดบ่
เราจะได้
เช้าเนาะ
สิบคูณเช้า
สิบคูณเช้า
เออสิบ สิบคูณเช้า
เนาะพี่เนาะ
เจียว
อืมสิบคูณเช้า
บัดนี้ลาบัดนี้ลากูปล่อยงัว
อันนี้ออกมา
ป้ามันมันมันบ่ตันคอกงัวกูบ่เสียมึงบ่
อ่า แต่ว่าเพิ่นเอาทางทางทางยาว
ให้มันตรงกันครับหนทางเนาะเพิ่นว่า
เออ
ยาวมาเลยเนาะ
เออเป็นเป็นเป็นทางทางผ่ากลางเลยเนาะ
เป็นหยังเพิ่นคือบ่ไป
คุณนะบ่ตา
กายวังนั้นเลย
เนาะ
ทูเอ้ยดีใจเมื่อแต่ได้เว้ากับเชียวจื้ออยู่บ่บัดนี้
โดย
เนาะ
โดย
จื้อกันแล้วบ่กับเสี่ยวบ่
บ่ได้จื้อว่าอันเดนแล้วบัดนี้
<laughs> ค่ะแต่ว่าว่าเว้ากับเสี่ยวยันบ่จื้อแดนก็มีเนาะ
เอ้ยเนาะ เออครั้งแรกครั้งแรกวันนี้มาอยู่ใกล้กันน่ะเนาะ
อืม ดีดีใจ
วันนี้
โดย
ดีใจ
ตื่นเช้ามากับชวนกันไปหาหน่อไม้
แม่นแม่นแม่นข้อยก็ดีใจได้เรามีบนอยู่บนเชาเนาะ
เออ เออ มาอยู่ใกล้กับทางกันเอ้ยนางคนพร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยโดยอยู่คนละภาคี
สบายด
เออโดยโดยสบายดี
เนาะ
นี่เด้อ
เนาะ
ดีใจ
อยู่ใกล้กันก็เลยกับเพื่อนของเอ้ยนางเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
กลุ่มนี่เด้อ มาแล้วล่ะเจ้าหารักมาใช้
เออ
โอ้
ขุดพ่อไว้แล้วเอาลักมาใส่
โอ้แม่ อีล่างัวละออกลูกออกงัวแม่เหรอลูก
แม่นรักแดนนะครับ แล้วก็มาแล้วก็มาพี่บัดนี้ลูกสิบอก
เออ
อืม
ลูกลูกสิบอกตัวนี้
<laughs>
นี่นี่นี่
พุ่นลัก
ยันยันยันเจ้าบ่จื้อนะ
พี่อันพี่ อ่าอัน ต้นไม้อันนั้นเด้
บ่ยันยันเราบ่จื้อคันมันอันนั้นกันเนาะ
บอกแล้วก่อนเนาะ
แม่น
อ่า
จื้อเลยบ่ทันเห็นจักเทื่อจื้อเลย
<laughs> จักมื้อ
เออพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจั่งใดเอื้อยซุมื้อนี้เฮ็ดพากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง
มาจาก เออกะ กะไปหาไปแบบซี้แหละบางมื้อก็ไปแย่มดแดง
อ๋อ
หาอันนี้หั้นบ่ได้ไปมื้อนี้หั้นเพราะว่า ข้าไปช่วยแบบงานดองงานหยังแล้วมื้ออื่นนี่ก็เบิดมื้ออยู่บนดองพู้นแหละ
อ๋อ อ๋ออย่างงั้นงานรองเนาะ
แม่น
อื
เพราะว่าอ้อยเขาก็คือว่าบ่เปิดตัดชะม้อยแหละ
ม
<laughs> จักสิหาเงินแนวใดจังว่าก็บ่จักแนวแล้วข้อยก็ได้
<laughs> เบิดแล้วบ่เนาะ เออ เออ เอาเอาอยู่สู้ไปนะเนาะเอื้อยเนาะมีหยังเราก็เฮ็ดไปเนาะ
โดยโดย โดยโดยเฮาก็ดีใจแล้วเฮามีส่ำนี้หั้นนะเพราะว่าเฮาก็หาสู้ไปเรื่อยๆเนาะ
เออ เออก็ แต่งเนื้อแต่งตัวได้แล้วบัดนี้เนาะเอื้อยเนาะ
โดยโดย
อ่าว่าแล้วเฮือนทางเราก็แล้วแล้วแต่ก่อนน่ะโอ๊ยเห็นพี่น้องเอ้ยเนาะสภาพเรือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ก็ดีใจแล้วส่ำนี้ค่ะ แม่นโอ้ <laughs> มาเห็นสภาพโอ้ยบ่อยากเว้าพื้นเลยยังว่ายังเก็บไว้อยู่ได้
หมุนอยู่เนาะ <laughs> อืมก็เห็นคือเก่าพี่น้องเอ้ยถ้าว่าสิไปค้นเบิ่งก็ยังเห็นเห็นคือเก่าทางเอื้อยนางเพิ่นน่ะ
<laughs> แม่น ก็ยังไปซอกเบิ่งอยู่อันนี้ก็คลิปเก่าๆโอ้ยมาเห็นอื้อชีวิตว่ะ
อา เออ <laughs>
นั่นแหละมาเห็นแล้วแหละ
เออก็เลยว่าอยากช่วยเนาะ
แม่นก็อยากช่วยแต่
เป็นเป็นทางเอื้อยแนะนำแม่นบ่พาไปแม่นบ่
แม่น แม่นพาอันเบาต้าไปเพราะว่าเบาต้าเพิ่นสิมาพี่เนาะ
อ๋อ โดย
มาพี่ เพราะว่าข้อยก็เฮ็ดช่องแต่ว่ามันช่องน้อยเนาะมันยังบ่ผ่านนะ
โดยโดย โดย
เฮาก็เออว่าชวนว่าเบาต้าว่าไปหายายนั่นอีกครอบครัวหนึ่งเพราะว่าเราอยู่ชนอ้อยเราบ่มีแฮง
อ่า อ๋อ
เลยไปก็จะทุน้ำลาวยังว่าโอ้ยสาธุ
เราก็อยากช่วยเนาะก็เลยว่าก็เลยว่าแนะนำให้ไปนำ
โดยโดย
เนาะเอื้อยเนาะ
โดย
ช่วยเพิ่นให้เพิ่นมีที่มีทางเพิ่นก็เนาะ
นั่นแหละ อ่าข้อยก็ดีใจนำลาว
ก็ถือว่าบ่คิดว่าสิไวปานนี้เด้เนาะ
บ่คิดเลย
<laughs>
<laughs> บ่คิดว่ามันสิไปปานนี้เนาะ
เออ โดย
ไปก็ได้คบดีใจนำลาวบัดนี้มาเห็นมื้อนี้ค่ะ
ไปไปซะเนาะไปตู้เนาะ
โดยโดย
อ่าถือว่าเป็นที่ของ
แม่นแหละ
เอ่อยายอะไรบัดนี้เด้อ
โดยขอขอบมกขอบใจหลายๆแล้ว
อ่ารักษาเอาได้บัดนี้เนาะอยากให้มันเอ่องอกมาเงยก็หาแนวมาปลูกใช้บัดนี้
สิหาไม้มา
โดยโดยเป็นจั่งใดความรู้สึก
ผักหญ้าเด้อ
ก็มูทุกตื้นตันดีใจหลายบ่จักแนวเว้าเลย
ตื้นตันเลย
เนาะตื้นตันแฮงเนาะ
เออ
ตื้นตันแฮง
เออก็เคยคิดอยู่บ่ว่าสิมีผู้ช่วยส่ำนี้
เออ
บ่คิด
<laughs>
คิดว่าอยู่ในเพิ่นบ่มีไผสิเห็นดอกว่าคิดว่าอยู่
เอ
โอ
ใน
อเนาะ
้
ของ
โดยโดย
เอาเพิ่นไปเห็นเด้ทำอิฐนี่
แนว อยู่ในพู้นเนาะ
ในตะกี้มันยังฮุบบ่ทีบเนาะนี่อ้อยออก
อืม
โดย
อ่
ซื่อๆได้
โดยก็บ่คิดว่าสิมีคนเข้าไปเห็นเนาะ
า โดยโดย
ครับ
เอามีแต่
ไป
แล้วนี่แหละ
ว่าเราไปเฮ็ดใบนั่นบ่บัดนี้
แล้วอยู่เฮือนในบ้านพุ่นแหละ
ไปอยู่เรือนเพิ่นบัดนี้เนาะ
แม่
บ่
ไปเฮ็ดใบซื้อขาย
โดย
โอ
แม่
เนาะ
้
อ่าจ้ำปุ่มปุ่มมือข้างแน่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะจะเป็นของเราเนาะ
โดยโดยอ้า
เอ
สู้ๆยาย
อ
ดีใจนำเจ้าเด้อ
ไปเนาะยายเนาะไปเบิ่งกันอยู่พุ่นอีกพี่น้องเอ้ยเนาะโดยไปเด้อเอ้ยเนาะ
ไป ไปไปไปหนึ่งสองสาม
อ่ะขออนุญาตเนาะสิอ่านถือว่ามานี่ล่ะลูกหลาน
โดยมา
ยูทูบเบอร์มาจากบ้านโคกเนาะมี
อ่าโดยเบาจิต
บ่าวต้า จิต
เบาแสน
บ่าวแสนเนาะ
โดย
สาวนาง
เอ้ยนาง
โดย
และมี
<laughs>
เอฟ ซี ทั้งบ่จักน้ำเพิ่นดอกอันนั้นน่ะ
อ่าทางเพิ่น
เพิ่นโอนเงินมาให้
ฝั่งไทยแน่
แม่นทางฝั่งไทยแน่เพิ่นน่ะเนาะ
ทางไทยเนาะ
แม่น
เอ่อโอนเงินมาให้ละมาซื้อดินให้คนทุกข์ยาก
โดยโดยโดย
คือแม่เฒ่าแก้วนี้เนาะ
โดย
เอ่อดินมันก็บ่แม่นดินของในบ้านดอกดินเมีย
เมียในบ้านเนาะ
เมีย
เออเพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นดอกอันนั้นนะวันวาเลนไทน์อยากได้หยังซื้อเอง
ดินเมียในบ้าน
เออ
เงินอยู่นำเพิ่น
เงินอยู่ในเพิ่นบัดนี้เนาะ
ข้าพเจ้านี่ก็เฮ็ดใบยั่งยืนให้เนาะแม่เฒ่าแก้วเนาะและใบยั่งยืนการซื้อขายดินนี่เนาะนายบ้านบ้านดงมะแงวเมืองอุทุมพรสะหวันนะเขต และ <coughs> ต่อหน้าพยานครบเกษียณสามคนดังต่อไปนี้เนาะหนึ่งท้าวต้า อายุยี่สิบหกปีสัญชาติลาวอาชีพชาวนาอยู่บ้านโคกสองบ่าวท้าวสมจิตอายุยี่สิบหกปี
โดยอืม
สัญชาติลาวชาวนาอยู่บ้านโคกสามนางนางอายุสามสิบสองปีอาชีพสัญชาติลาวอาชีพชาวนาอยู่บ้านดงมะแงวเนาะ
โดย
ข้าพเจ้าชื่อนางหมอนอายุห้าสิบปีสัญชาติลาวอาชีพชาวนาปัจจุบันอยู่บ้านดงมะแงวเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตได้ตกลงขายดินหนึ่งตอนซึ่งมีเนื้อที่สองร้อยตาเมตรรวมกว้างสิบเมตรรวมยาวสามเมตร
สิบคูณสาว
ทิศเหนือติดกับทาโอลียาวสามเมตร ทิศใต้ติดกับนางหมอนเองยาวยี่สิบเมตร ทิศตะเวนออกติดกับทางหอม สิบเมตร ทิศตะเวนตกติดกับพ่อเฒ่าขุด สิบเมตร เนาะ
โดยโดย
ขายให้แก่นางแก้วเนาะอายุยังบ่ได้ใส่
อืม
เอ่อเพราะว่าต้องเบิ่งนำสำมะโน อาชีพชาวนา
โดยโดย
ปัจจุบันอยู่บ้านไสอุดม เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขต เป็นจำนวนเงิน สามสิบพัน บาทไทยเนาะ
สามหมื่นบาท
สามหมื่นบาท
เออสามหมื่น
เนาะ
บาทไทย เนาะบ่มีติดหนี้บ่มี
โดย
ยังค้างบ่มีเนาะ
โดย
โดย
และได้จ่ายไปที่เรียบร้อย แล้วนับแต่มื้อเซ็นสัญญาซื้อขายเป็นต้นไป สิทธิเด็ดขาด ได้ตกเป็นของผู้ซื้ออย่างเด็ดขาด ผู้ขายบ่มีสิทธิ์เรียกร้องเอาคืนแต่ประการใด ข้าพเจ้าผู้ขายขอยั่งยืนว่าดินตอนนี้เป็นดินของข้าพเจ้าแท้ หากมียุ่งยากเกิดตามภายหลัง ข้าพเจ้าขอรับผิดชอบต่อระเบียบกฎหมายบ้านเมือง หากมีการทวงเอาคืน หนังสือฉบับหากมีการทวงเอาคืนตามภายหลัง ข้าพเจ้ารับผิดชอบต่อระเบียบกฎหมายทุกประการ หากมีการทวงเอาคืน หนังสือฉบับนี้ได้อ่านให้ทั้งสองฝ่าย เป็นที่เข้าใจแล้วจึงพร้อมกันลงลายเซ็นไว้ เพื่อเป็นหลักฐานการยั่งยืนว่าลายเซ็นของผู้ซื้อและผู้ขายพร้อมด้วยพยาน ที่มีลายเซ็นอยู่ นี่แท้ เนาะตามนั้น
คือทางในบ้านเพิ่นแนะนำเป็นสิตัว
เลยวะ
ถ้าว่าเจ้าสิมาปลูกบ้านสร้างเรือนถ้าสิมาอยู่พี่นี่แม่น เมื่อเอาใบยกย้ายอยู่ทางบ้านเกิดเมืองนอนพุ่นแม่นบ่พอ
บ้านหยังก็
อ่า บ้านเจ้าอยู่ไสบ้านนั้นแท้ๆของเจ้าอยู่
บ้านบ้านแท้กับมหาไซ
บ่บ้านโตเจ้ามีใบ
อยู่มา
บ้านตัวนี้เห็นว่า
สำมะโน เออ
บ้านไซอุดม
ใช้อุดม
อ๋อ
เออใช่กัน
ท่านแดง
อ่าถ้าสิมาปลูกบ้านสร้างเรือนอยู่เป็นหลักเป็นฐานอยู่พี่นี่ต้องมี อ่า
เพราะว่าเราได้ต้องได้แจ้งเบิด
ง่าย
อ่า
เด้ แจ้งเบิดสิรับผู้ใดจะเฮาผู้เดียวก็บ่ได้
เฮ็ดใบยกย้ายเนาะ
ง่ายก่อนเนาะ
เอาใบยกย้ายมาแล้วเปิดกองประชุมแล้วรับคน
อ๋อ
เด้ มันมันมันการรับคนก็รับเฮาผู้เดียวก็แม่น
เนอแล้วว่าถ่ายอยู่แต่ข้างไหน
อ่าอ่า
แต่ประชาชนบ่ฮู้นี่มันก็ยากคือกัน
โดย
งานได้บัดนี้เนาะว่า
เลยเจจะนั่นไป
เออ
ผู้ใดได้เข้ามาแน่ภายใน
ไปเจจะ
เออๆ
เดือนนี้ปีนี้เนาะ
แต่ใครอยู่แต่แต่ว่ามันอยู่ในเมืองเดียวกันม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 ันบ่ยาก
โดย มันก็คล้ายๆกันกับเอื้อยเพ็ญเห็นบ่เนาะอ่ามันมันก็ต้องได้เฮ็ดใบยกย้ายมา
เออ เฮ็ดใบยกย้ายมาเออ
อ่า เรื่องชื่อที่ชื่อทางนี่ชื่ออยู่ไสก็ได้อิหยังก็ได้อ่า
ได้ได้เพราะว่า กฎหมายบ่ได้ห้ามว่าคนมีสิทธิ์ตั้งถิ่นฐาน
โดย
ด้วยความพอใจแต่ว่าความพอใจต้องให้มันถูกระเบียบจักหน่อย
อ่าขอ โดยขอเพียงแต่ว่ามีใบยกย้ายมา
เออใบยกย้ายยกย้ายอะมันใครอยู่มันเมืองเดียวกัน
โดยโดย
มันก็บ่ยากปานใดดอก
อ่า เพิ่นว่าอยู่บ้านไชอุดมเด้เพิ่นว่าเพิ่นเนาะอ่าไชอุดม
ไสอุดม ข้อยเบิ่งสำมะโนเพิ่นหั้นอยู่บ้านไสอุดม
อยู่บ้านไซอุดมแล้วมานี้
ฮะ
ย้ายหันมานี้
เอาย้ายหันมานี่อ่า
อืมย้ายมาแต่นี่แหละบ่ฮอดไปฮอดมหาไชก็ดอกมีแต่ว่าให้
มหาชัยบ้าน
นายบ้านนายเอ่อไสอุดมหั้นเฮ็ดใบยกย้ายให้เจ้า
มาแต่โดนแล้ว
อ๋อ
เออ
อ่าๆตามพอเพิ่นแนะนำมาแล้วตัวเอ้ย
อืม
อ่า
เพราะว่าไปอยู่บ้านไสเพิ่น
เพิ่นเขียนใบซื้อขายก่อนเนาะพี่น้องเขียนแล้วสิให้เพิ่นอ่านสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ
อืมโอเคกันเนาะพี่น้องเอ้ย เนาะ
อืม
เตะโป้เนาะบัดนี้เนาะ
เออวันวาเลนไทน์อยากได้หยังซื้อเอาเอง
เอาบา
สนางก็ได้มา
ทำไม
ร่วม
เอา
อยากให้ชื่อ
นำกับ
บาด
ให้เองเลย
บ่าวต้า
นี้เนาะ
เนาะ
เนาะเพราะว่าบ่าวต้าซื้อ
เอาจะให้เพิ่นซื้อจะให้
โดยโดยอ่ะ
ดินเนาะ
หยังเอามา
สบายดีอีกเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็โดยโดย
บ่ให้ใจบอลมาก่อน
เพิ่นก็มาให้ร่วมนำเพิ่นเนาะมา
ใจบอลมา
ให้ผู้เจ้าของดินกับผู้เพิ่
ซื้อดินให้
อืม
นซื้อขาย
อืมไปโป
แปะโป้ลายมือกัน
อืม อืม
ครับเออ มาไม่เท่าบัดนี้เจ้า
จำได้ไหมครับจำโป้
<laughs>
นี่จับลงนี่ด้วย อืม
เปิก
นี่นี่
อืม
เออโอ้เอาขาแค่เอาวางนี่แหละวางโป้ก็ลงนี่เออ
คือได้ บ่ติดนี่บ่ติดว่างได้ละ
นี่นี่นี่จะเห็นแล้วบ่โป้ก่อนนี่เออ
อ่าเราบ่เห็นหง
เอ๊บ
เออ
ปั๊บ
ปะ
เอ
ลงโอ
เออเปี้ยจาน
อ
้
โลด
<laughs>
มันบ่ติด
อืม
ติดเลยนะ
นี่ได้บ่ลง
นี่เท่าแก้วบ่
ครั้งแรกเพิ่นกันเนาะ
แม่น
จังได๋แม่ตู้ความรู้สึกตอนนี้
ดีใจนะ
ดีใจ
โดย
เอ่อ บอกบ่ถูกเนาะตู้เนาะจนสั่นเลยแม่ตู้
สิได้ สิได้มีบ่อนอยู่บ่อนเช่าเนาะ
เออ
โดยโดย อืม เฮาก็ยังดีใจนำลาวเนาะบ่ตา
อืมนั่นแหละ
โดยโดย้โดย
โอ ดีใจสุดๆเลยเอื้อยก็โอ้ยมาคิดว่า คือว่าพ่อใหญ่บ้านเพิ่นก็เคยเล่าสู่
อืม
เอื้อยฟังเนาะตอนนั้นเพิ่นก็ว่าได้
โดยโดย
อ่ะเจ้าก็เซ็นเป็นพยานเด้อ
ตักข้าวตักน้ำให้
แม่นแหละ
เออเอาเนาะ
เส้น อ่ะมาตาเส้นก่อน
เซ็นเป็นพยานฝ่าย
ข้าวตักน้ำกิน
ซื้อ
ใส่ชื่อ
ชิ้นควาย
สามคน
เนาะ
ก็ได้
เจ้าหั่น
ชื่อ
เอากินให้อีกกุ้มไปตั้ง
อืม
ให้บ่ตาเซ็นต่างลูกก็ได้ฉันลุงเพชรเซ็นเลยเฮาเซ็นบ่เป็น
เท่าใด
เขาเรียนวันที่
เฮาหันมันโอ้ย
เขาเรียนวันที่
เอามือคนโต
เอ้ยนาง
เอ้ยนาง
สอง
บ่จิตเนาะ
อืมใส่รถ
โรงเรียนไผไหม้ตะกี้หันก็เลยบ่ได้เข้า
พูดกันเด้เนาะ อ่า
<laughs>
พูดกันอยู่พี่น้องเอ้ย
นั่นแหละยังว่าโรงเรียนไผไหม้
นี่ เป็นพยานทั้งสองฝ่ายเลยผู้ซื้อกับผู้ขาย
แม่นแม่นแม่น
อืม
อายุนำกันเท่านี้เนาะ
อืม
พยานเบิด
บ่จิตเพิ่นก็มาเนาะมื้อนี้ค่ะ
โดยสวัสดี
โอ้อย่าว่าจื้อหน้าเพิ่นจักลืมชื่อว่าเฮิงแล้วเด้บ่ได้เห็นเพิ่น
อยู่น้องหนุ่มๆคือแย่แบบนี้เนาะ
บ่เห็นจักเทื่อหากเห็นมื้อนี้
ฮักเพลงคือเก่าเว้ยฮักเพลงคือเก่า
บ่เพิ่นเพิ่นบ่ได้มาแต่เฮิงแล้ว
แม่
ตะกี้เพิ่นก็มามาดุอยู่
หากเห็นมื้อนี้
เออ
บ่
แม่น
ใช้เอ้ยมาเอานะแม่เงินน้ำเพิ่นนี่
อ่าเนาะ
บ่
สิเซ็นเลยได้นี่
บ่เอาแล้วเฮาเอาได้เงินนี่
อ่า
อ่า
เนาะเออ
เงินแล้วป้า กำบ่เอาแล้วเฮาเอาได้เงินนี่
เนาะ
โอ้ยอายกล้องว่าซั่น
บ่ได้
มาเอาแล้วได้เงินเจ้าห่า
เงินมันเงินข่อย
เอาแต่เนาะบ่ต้าว่านับหลายรอบแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาใจพ่อเพิ่นนับเบิ่งอีกเนาะเอาเออ
อ้าว
สามหมื่นบาทในราคาสามหมื่นบาทเนาะ
หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้าเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ
สามสิบเนาะเป๊ะพี่น้องเลย
ครบสามหมื่น
สามหมื่นบาท
ครบเซตเนาะ
เออ
เอาว่าแล้วก็
อืม
ซื้อขายกันอย่างเรียบร้อยก็อยากได้ผู้งามๆแม่เนาะว่าแสนเนาะ
แม่นแม่น
อืม
อ่าอยากได้ผู้งามอ่าให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งน้ำกัน
แม่น
อ่าก็จังใดอ่า
ให้ให้ทั้ง
ในตู้อ่ามอบ
เนาะ
ให้
เบิ่งเบิ่งอ่า
ให้ทางแม่ตู้เพิ่น
เนาะอันให้แม่ตู้อะนะเป็นอัน
เนาะ
ไม่ไม่ตู้อะไร
ผู้ ผู้จับเงินยืนให้เด้อบัดนี้เด้อ
เออผู้จับเงินน่ะ
แม่น
เอาเงินให้สาวพ่อนี่
อ่า มามาเนาะเอาเดี๋ยวลูกนี่สิมอบเงินจำนวนนี้ให้เจ้าบัดนี้
เอา สายสายคืนบ่นี่ สายคืนเนาะ
อ่าสายคืน
แล้ว
ให้เจ้านี่มอบให้เพิ่นบัดนี้เนาะ
แล้ว เจ้าก็ไปมอบให้เพิ่น
อ่า
โอเคยับเข้ามาอีก
อย่าก็อีก
ฮะ
บ่เพิ่งก็ได้
เพิ่นก็ได้เจ
เพิ่มนี่ได้มันครบแล้วฮัน
พึ่งบ่เราอะ
เออโอ้บ่
เออ
คืนเนาะ
เพิ่มโอ้
เออ
เออเออมอบให้เพิ่นโลดบัดนี้
อ่า
อ่
เออ
อ่ะ
เออ
า โอ
โอ้
้
ได้หับเงินเลยเด้อ
ย อ่
ได้แล้วได้
เออ
าเนาะ
แล้ว
ฝากไว้ทาง เอฟ ซี ผู้ฝากเงินฝากคำมาเนาะได้หับแล้วเนาะ
โด ยโดยโดยโดย
ไปดูกันแนวกล้องก่อนเนาะจึงอ่า
เนาะอ่ามาเดี๋ยวถ่ายรูปเอาโลดก็ได้เนาะ
สาม สามหมื่นบาท
ประทับตาอย่าง
บ่อยาก
โอเคแล้วพอละ
เรียบร้อยเด้อเนาะพี่น้องเนาะเอา
เออ
อย่าย้านหยังเนาะลุง
เดน
ไอเพชรเราสิ้นแล้ว
บ่บ่ย้านดอก
แต่บ่เตียงทองคนนั้นน่ะ
สิ้นแต่ข้าวบ่เตียงคนละสิ้นแต่
เราสิ้นแต่บ่เตียงทองคน
เป็นชิ้นเลยเนาะ
โอ้ยเนาะในบ้านเพิ่นเพิ่นแฮ
แม่น
วันนี้เพิ่นว่า
งอ่าเรียบร้อย
วันนี้เพิ่นว่าอยากได้ไหมเพิ่นว่าโอ้ยเนาะ
อ่าเพิ่นก็เฮ็ด YouTube คือกันเด้ก่อนมันนี่โอ้ย
แม่นบ่
ฝากไปได้เคยช่องผู้ใหญ่ปื้ม
เนาะ ผู้ใหญ่เพิ่มเด้เพิ่นน่ะ
มีเพิ่ม
ผู้ใหญ่ปื้มโอ้ไปซอยคนบางอย่างนี่ที่เจ้าบ่เห็นเนาะ
นี่แหละเพิ่นก็ช่วยคนคือกันเพิ่นก็ได้
ซอยคนอยู่ไทยอยู่
อืม
เงินตัวเองออกอีก
อ่าเองเอาเองจ่ายเอง
เนาะช่วยเองเนาะ
พอจังว่าพอจังว่าบ่มีเงินซื้อไม้ว่าซั่นติ
ซอยคน บ่เขาบ่มีเงินจะมันแพงปานใดเขาบ่จัก
จากราคา
ได้เงินไปซอยเหลือหมู
เขาบ่จักราคามัน
มือหนึ่งไปแล้วมือ
อ่า
ไม่อันนี้ได้
มือสองก็มี
โดย
มือสอง
โอ้ยอีกอีกสามปีจึงจะได้
มือหนึ่ง
สามปี
ขอขอ
คนละวันละพันเลยนะนี่นะเจ้า
อ่าขอขอน้ำเมียก่อนได้เหรอเนาะ
หมื่นสองถือว่าแพงเนาะ
เมียเพิ่นก่อนนี่จ้ะ
ดีใจนำลาว
อ่า
อ่า
เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เรียบร้อยบ่ว่าจิต
เรียบร้อยแล้ว
เอามาเดี๋ยวค่อยสิอ่าเว้านำเป็นตู้เพิ่นหน่อยหนึงเด้อเอ้ยนางเด้อ
อืมนะ
ไปไปรถไปรถไปรถมาตาไปรถบ่เป็นหยัง
อย่าว่าซั่นว่าสิ อ่า ก็
ยืนไว้แล้วนะ
บ่ได้อยู่เตยก็คือเว้าแล้วใบนี้เนี่ยเก็บไว้ดีๆเด้อ
โดยโดย
อ่าเก็บรักษาไว้ดีๆ
ถึงน้ำเนาะ
ไว้สัมมโน
อ่า
เปื่อย
แล้ว
ไหวเฮีย
เป็น ใบยั่งยืนซื้อขายพี่น้องเนาะใบยั่งยืนซื้อขายที่ดิน แต่ว่าใบอ่า จั่งใดใบตาดินขอบทองนี่ยังเนาะอ่ายังบ่ทันได้
ยังต้องได้แบ่งสรรปันส่วนกันเบิด
อ่าแต่แต่ชื่อแต่ละคนก็คือกันนั่นแหละพี่น้องเนาะมีใบชื่อขายใบมอบกรรมสิทธิ์ซะก่อนซี้หั้นนะ
แม่ แม่นแม่น ระยะเวลาที่เราเฮ็ดใบซื้อขายนั้นยังบ่ทันได้ดอกใบนั่นน่ะ
หึงบ่ ใบตะดินขอบทองนี่
หืม
หึงบ่เพิ่นสิได้
โอ้ยระดับหมื่นระดับหกเดือน
อ่าหกเดือนถ้าว่าอยากได้ตาดินขอบทอง
หกเดือน หกเดือนเพิ่นมาเทื่อหนึงบ่
มันเบิดเลยนะโควตาเฮ็ดอ่ะ
อืม
บ่
อืม
อื
ปีหน้าพุ่น
เออ
หืม
มถ้าว่า
ปีหน้าพุ่น
คันเขามาเฮ็ดดินตกค้างเนี่ยมันมันแพง
เอาอาๆๆ
เออ แต่ว่าคันว่าเพิ่นลงมาเราต้องได้เสียเงินบ่
มันต้องได้ มันต้องได้ยื่นขึ้นไปเพิ่นอีกเนาะ
อืม
อาๆๆ
ต้องยื่นขึ้นไปอีก
อืม
ๆอืม
ยืนมันก็ลีลาอยู่ได้
อ่ายังลีลาอยู่เพิ่นว่าเนาะ
ลีลาบ่ลีลาน่ะอาวมันแหละ
อ่าเอา
ก็บ่เป็นหยังบ่ต้าเพราะว่าเอื้อยก็บ่มีครบทองคือกัน
อาเนาะก็
มีแค่ใบ
แต่ใบซื้อขายเฮา
มันเฮ็ดบ่ทัน
ซื้อขาย
รักษา
ตะกี้
เอาเก็บรักษาไว้ดีๆเด้อตู้เด้อดีใจนำ
เฮารักษาไว้ตัวนี้ดี เออ
อืม
ดีใจแต่เก้ามาป้าดอกสมนุใส่ถุงเอาใส่ไปน้ำ
แต่เก่าบ่ได้ปะสำมะโนครัวเพิ่นว่าเออ
ฮะ
เอามาเดี๋ยว
พุ่นตอนนั้นเงินพอตัวหกแสนน่ะ
อืมดีใจ
หกแสนนะเอามา
ตัวสามหมื่น
อ่า
เงินข่อยบ่หกแสน
น่ะ
แต่ว่าอ่ะอ่า
มาแบ่งกันบัดนี้
สามหมื่นให้เรา
โต
แม่น
โยมว่าสิปาเลยไหมเนี่ยบ่ได้ดอก
เอาสำเร็จเรียบร้อยบัดนี้เนาะให้ทาง
เบิ่งเด้อข่อยมาเปลี่ยนนี่ได้เท่านี้นะ
อ่ายายเพิ่นขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ก่อนบัดนี้เนาะ
เออ
ไปเปลี่ยนนำเมียเนาะพี่น้องเนาะได้เท่านั้น
ของข่อยเด้ออันนี้
สามหมื่นได้หกแสนดิ
เอาจันเนาะชาวานี่ก็
อืม
เพิ่นว่าอยากได้อยากได้ไม้ขายให้พ่อเพิ่นเลยซะบ่นี่เนาะ
<laughs>
อืม
สิชื่อบ่
คนละว่าพันคนละว่าพัน
อ่า
ฮะ
ตกพันนี่เนาะ
อ่า
อ่ารุ่นบาวต้าชื่อนี่คือว่าหก
เอาวันนี้ก็ได้เนาะเอาวันนี้ก็ได้
ฮอด ได้หกพันเนาะ
เออมาตู้ว่ารถเด้อ
ขนาดบ่จิตนะเฮ็ดตั้งแต่
อ่า
ให้ว่ารถเด้อ
ยูทูบ เกิดก็ยัง
มา
เออ
สิให้แม่ตู้นี่แหละ
ตั้งแต่ ช่อง
ค่อยคัก
บัดนี้
คนที่หาของไอ้เตียงยังบ่ได้พี่น้อง
อ่าขอบ มุกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลักๆหนึ่งก็คือมีทั้งพระอาจารย์สองอ่าโซฟาเนาะ
เอ้ยเสื้อผ้า
อ่า
อาโซฟา
อ่าเอื้อยโซฟา
อาโซฟา
อ่า
อาบ่
นี่อาก่อน
แม่น
อาเสื้อผ้า
อ่าโซฟาแล้วก็
อาโซฟา
สามมาแล้วอ่าพี่สตีฟหรือว่าอ้ายสตีฟแม่นบ่บ่แซน
แม่นแล้ว
แล้วก็ทางอัน
เฮีย
เฮียมังกรเนาะอ่าทางเฮียมังกรเพิ่นเอาจั่งใดก็ขอบมุกขอบใจเพิ่นแหน่บัดนี้ตู้เอ้ยเบิ่งแหน่เด้อ
เนาะว่า เอาเด้อ ขอขอบมก
มามื้อนั้นน่ะเนาะ
บ่จิตเด้ออ่า
ขอบ
ได้อยู่
ค่อยจ้ำอยู่บ่
ใจมาทางอันนั้นแล้วทางผู้ใหญ่ใจดีนี่แหละ
อืม
ขอขอบบุญขอบคุณหลาย ๆ มาให้อัน
ให้โอกาส
ที่ให้โอกาส
อืม
มีดินมีดอนเนาะ
ขอขอบคุณอันพระอาจารย์บ่รู้ชื่อ
โดยโดย
ลูกหลานว่าได้กะ
มาตู้ว่าซื้อก็ได้เนาะขอบคุณคุณ
อ่า โดยโดย
ขอขอบคุณพระอาจารย์หลาย ๆ แล้วก็ขอขอบคุณ
โดย
ทางทีมงานของเพิ่น
ทางทีมงานของเพิ่นหั้นแหล้วเบิดทุกผู้ทุกคนที่มา
อ่า โดยโดย
โดย
โพดภายหั้นแหล้วยายนี่แหละ
ขอบคุณเบาต้าเบาซิดเบาแสน
แล้วก็ขอ ขอ
โดย
เป็น
เออแล้ว
โดยโดย
สะพานบุญ
แล้วจังว่าบ่ออกชื่อก็ได้เนาะ
ถ้าบ่มีพวกเพิ่นมันก็บ่
โดยโดย
ทางนั้นก็บ่ฮู้
และ
โดย
และก็ขออัน
เนาะ
ขอบคุณนี่แหละชมมันเบ้าแสงแล้วก็เบ้าสมจิตแล้วก็เบ้าตาแล้วก็
อืม
โดยเอื้อยนาง
อืม
สาวนางนี่แหละ
อ่าทางพ่อใหญ่เพิ่นพร้อมแล้วมื้อนี้
อืม
ทั้งผู้ใหญ่ทั้งพ่อบ้านนี่แหละ
เนาะ อ่า เอาอะไรก็เบิดทุกคนนะเนาะ
ขออวยพรให้เบิดทุกคนอยู่ในนี้ขอจงมีแต่โชคแต่ไส้แต่ร่ำแต่รวยเด้อบ่ให้เจ็บให้ไข้
โดยโดย
ให้อยู่ดีมีแห้งขึ้นใดให้ได้อันนั้นทุกสิ่ง
โดยเนาะ
เบิดทุกๆคนเลยนะ
ทุกคนเลยเนาะ
โดยโดยโดยสาธุเด้อ
เอาตู้เพิ่นเว้าบ่ถูกบ่เป็นพี่น้องเอ้ยปกติมีตู้เพิ่นก็ไล่ล้วนๆกันนะตื่นเต้นบ่
<laughs>
เราดีใจเองเลยพอดี
ตู้
ตื่นเต้นแฮงมื้อนี้ค่ะเพิ่น
เนาะ
นั่นแหละว่า
ตู้เพิ่นจะชัดพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันมันมันมีคลิปตัวหนึงเราค่อยไปถ่าย
เอามีแต่ว่าอยู่ดีมีแฮงเนาะอ่า
ค่อยไปถ่ายแล้วฮะ
อยู่ดีมีแห้ง
ร่ำๆรวยๆขอบมุกขอบใจเพิ่น
ให้รวยรวย
อ่าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
เลยเลย
เดินทางไปมาทางใดขอให้ตลอด
เดตอนเขาไปถ่าย
ปลอดภัย
ปลอดภัย
เพิ่นเพิ่นว่าอยากได้
บ่ให้มี
อ่
บ่อนอยู่
เคราะห์มีเข็ญหยังเบิด
า
ทำอิฐ
แม่นแม่นคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง
ให้โชค
ได้ดินอยู่
เพิ่นเนาะ
คุณพระคุณเจ้า
สา
มื้อนั้น
เบิ่งแยง
สาธุ
ธุเนาะ เอาบัดนี้ตู้เอ้ยมอบให้เจ้าเป็นของเจ้าเก็บไว้มีแต่ว่าเอามือเอาใบยกย้ายมา
อ่า
อืม
จ้ำมายังอยู่พี่เรียบร้อยแล้วก็จะปลูกบ้านสร้างเฮือนต่อมันจังสะดวกสบาย
แม่น
อ่ายกย้ายมาเป็นคนบ้านนี้บัดนี้เด้อ
เลยเลย
อืมก็คือทางมีหยังก็พ่อเพิ่นแนะนำมาแหละ
เชื่ออยู่พ่อเพิ่นดี
โดยโดยโดย
ไอ้ดอกอยู่ใกล้ใกล้กันกับเพื่อนอยู่เนาะกับในบ้านในบ้านอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นเอ้าบัดนี้ลูกก็คอแต่ตัวนี้แหละคืนบัดนี้
<laughs> ปะเลยอีกก็บ่ได้บ่บ่ลืมจักนี้เนาะ
บ่ลืมเนาะว่าสิให้อยู่เนาะ เออมามามา
สาวบุญมาน่ะแล่นเอา
เฮ็ดอะไรก็บ่ลืมจักนี้เลยเพิ่นอู
อ่าบ่ลืมเด้ นี่น่ะเนาะ
้
อ่า
สาวบุญมาน่ะแล่นเอาหอดหอยแคมทางกลับมาคืนเขามานำมาไหม้ขอยอยู่ไสอยู่ในคอจะหันแล้ว
โอ้
โดยโดย
ยเนาะ เอาอ่าขอบมุกขอบใจทั้งพ่อเพิ่นนำเนาะทั้งเอื้อยนางนำเนาะ
โดย โดยโดยโดยเอ้า
เบิดทุกคนพี่น้องเอ้ย
เอออ้าว
โดยเอื้อยก็เอ้าก็ขอบมกขอบใจทางเบาต้าแล้วก็ทาง
เออ ให้ได้บุญได้คุณนะ
โดยโดย
นั้น
ให้
โดย
ว่าจิตเนาะ
เฮงๆ
ส
อืม
ให้มีคนติดตามหลายๆ
าธุ
เอฟ ซี หลายๆเด้อ
โดยส
โดยโดย
เออ
าธุเนาะ
โดยโดย
เออเขาก็ฝากช่องไว้คือกันผู้ใหญ่ปื้ม
เอาสบายดีสาตู้เอ้ยเนาะ
พ่อใหญ่
โดยโดยโดย
เพิ่ม ผู้ใหญ่ปื้ม
ผู้ใหญ่ปึ๊บ
ใหญ่ปลื้ม
เออเอาซื้อร้านมาเฮ็ด
อ๋อหลานน่ะชื่อปึ๊บ
ปึ๊บ ซื้อ
สามลือซื้อปื้ม
อ๋อ
โดย
ปึ๊บโดยโดยเอาเวลานาทีก็ยาวแล้วบัดนี้
โดยโดยฮะ
สบายดีเด้อตู้เด้อ
โดยโดยอ่ะ
โด ยโดยสบายดีพ่อ
สบายดีสบายดี
อ่าเอ้ยนางเนาะ
โดยโดยเอ้าเอื้อยกาสบายดีคือคนเนาะ
ทุกทุกคนพี่น้องเอ้ย โดยสบายดีสบายดี
ที่นั่นก็ได้โดยโดยขอบใจขอบใจ
มื้อหน้ามื้อหน้าเดี๋ยวเข้ามาอัปเดตเบิ่ง
โดยขอบบุญขอบคุณเนาะนำ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่เข้ารับชมคลิปสาวนางหรือติดตามสาวนางเนาะมื้อนี้กับสาวนางก็ได้มาถ่ายยายแก้วแล้วกับข้าวเบาต้าเนาะเพราะว่าสาวนางก็ดีใจนำลาวพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเห็นลาวมีที่อยู่เนาะเพราะว่าทางช่อง YouTube ของเบาต้าเนาะสาวนางพาเบาต้าไปถ่ายมื้อนี้เราก็ได้ดินได้นั่นแล้วสาวนางก็ดีใจนำลาวพ่อแม่พี่น้องโอ้ยภูมิใจนำลาวแบบชุดๆเลยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเรามีแบบว่า เรามีดินของเราเองเนาะสาวนางก็ คือว่าดีใจนะ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะเพราะว่าในประเทศหรือว่าต่างประเทศที่เขารับชมคลิปของสาวนางหรือว่าติดตามเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสาวนางในเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้กับสาวนางก็ได้ ร่วมทีมงานนำข้าวเบาต้าเนาะเบาต้ามาเนาะแล้วก็มีทั้งเบาจิตมาซื้อที่ให้เพิ่นเนาะสาวนางก็ดีมกดีใจนำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องสาวนางกับภาคพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่ใจดีแม่ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะบ่ว่าในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะ ที่เขารับชมและติดตามคลิปของสาวนางกับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้องตัวใดสาวนางว่าผิดกะสาวนางก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะตัวใดมันอันนั้นกะสาวนางขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้กะสาวนางกับฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวนางเด้อกดกำลังใจให้สาวนางได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่สาวนางก็ได้มาถ่ายอัปเดตของยายแก้วลาวเนาะเพราะว่าเราอันนั้นวันนี้สาวนางก็สิขอลาไปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี